สวัสดีครับ Stand โอ้แกกูมี Stand ยังไงเหรอ ฮะได้ข่าวว่านายถนัดมาสินะ ฉันน่ะสามารถเลี่ยงหมัดของแกได้ฉันก็ไม่เป็นไร ฮ่า ว้าพลังแห่งนาฬิกาเฮือต่อยไม่โดนหรอก ฮ่ามึงคิดว่ามึงจะแกจะสู้ฉันได้อย่างนั้นเหรอ แกไม่มีทางทำอะไรฉันได้นาฬิกานี่คือนาฬิกาข้ามศตวรรษแกไม่ทำอะไรฉันได้อีกต่อไปแล้วเฮือ แกมันคือยอด แห่ง Stand มัน มึงคิดว่ามาไกลๆของเองจะสู้กูได้ยังไง เอาขี้ไปแดกชิบหาย นี่มันอะไรกันอือฮือ บัวอ้าวขี้แตก อือนายอยากอุปกรณ์เสริมของฉันหายไปแล้วนะ แฮ่ๆคราวนี้แกถามว่าฉันไม่ได้ตอบไปแล้ว ตอนนี้แฮร์รี่ไม่เคยเป็นหัวหน้าทีมแล้วนายก็ไม่เคยเจอกัน นายก็แค่ไอ้คนไร้ค่าตัวหนึ่ง ฮ่าแกทำอะไรให้นี่ไม่ได้ตัวไปแล้วตอนนี้ฉันจะทำลาตัวแก ว้า ไอ้โง่เอ้ย แกคิดว่าแกมันเกี่ยวกับพลังของฉันอย่างนั้นเหรอ มันไม่เกี่ยวกับการพลังของฉันเลยอะเฮ้อ มันเกี่ยวกับในนี้ต่างหากเล่ามันเกี่ยวกับ ในจูงฉันในสุดก็คือไปตายซะ ว้าว